จบเกมนะครับผ่านเข้ารอบ 4 ได้สำเร็จนะครับผมหรือว่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับผมในถ้วยของนาแอดครับหรือคาราบาวครับนั่นเองนะครับผมก็สกอร์เดิมอีกแล้วนะครับผมโอ้โหหวยล็อกไม่เลิกนะครับผม 3-1 อีกแล้วนะครับ ก็ในนัดนี้นะผมลิเวอร์พูลเราโดนนำไปก่อนอีกแล้วนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าเจ้าหนุ่มคนนี้ของเลสเตอร์เนี่ยโหมีแววนะผมเล่นดีเหมือนกันนะครับคนนี้หวือหวาเหมือนกัน โดยเจ้าหนูเคซี่แม็กเอเทียเนี่ยยิงขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ 3 นะครับโอ้โห เปิดมาก็แย่ลังแตนเลยนะครับผมก็ จบไปในครึ่งแรกด้วยผลสกอร์1-0เลยนะครับผมพอเปิดครึ่งหลังมารัวเลยนะผมลิเวอร์พูลเรา 3 เม็ดรวดๆอัดเน้นๆนะครับโดยนาทีที่ 48 จากโคดี้กักโปแล้วก็ 70 จากโดมินิกโซลานกี้ทุยไม่ใช่โดมินิกโซบอสไลน์นะผมเพราะหนุ่มหน้าหล่อโอ้โหผู้ที่ทำให้ลิเวอร์พูลเรากลายเป็นสีชมพูนะครับผมส่วนลูกที่ 3 เนี่ยมาจากดิโอโกโชต้านะครับผมยิงแบบโอ้โหเหนือเหนือไปเลยนะครับผม world class สุดๆ ลูกนี้ในนาทีที่ 89 นะครับผมจบเกม3-1นะครับ ก็ในเกมนี้ครับพูดถึง 11 ผู้เล่นตัวจริงที่เจนคอปจัดลงไปหน่อยก็โอ้โหก็คล้ายเดิมเลยนะผมก็ประตูเนี่ยเป็น เควินเคเรเฮอร์ส่วนเซนเตอร์คู่เนี่ยเป็นทางด้านโกนาเต้กับคอนซ่านะผมแบ็กซ้ายเป็นคอสตาซิมิคัสส่วนแบ็กขวาเนี่ยเป็นเคอร์ติสโจนแล้วก็ขุบไปเป็นแบ็ก invert ต้องบอกว่าโอ้โหน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยครับเกมนี้ส่วนกลาง 3 ตัวเป็นเอนโด แล้วก็แลนเกเวนเบิร์กส่วนขวาอีกตัวเนี่ยเป็นทางด้านฮาวิเอเลียตส่วนหน้า 3 ตัวเนี่ยเป็นทางด้านเบนโดกแล้วก็ทางด้านเดียโกโชต้ากับโคดิกักโปนะครับผม ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนก็ rotation มาเต็มทีมเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ค่อยเปลี่ยนพวกตัวหลักๆลงมาในช่วงท้ายๆเกมกันก็ถือว่าหวือหวาเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านแพ็กซันดาก้าหรือว่าดิวซิบิลิตี้ฮอลนู่นนี่นะครับผมก็ลงมาก็เกือบจะทำประตูเพิ่มได้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็สุดท้ายไม่รอดนะครับผมโดนลิเวอร์พูลของเราอัดเละไป 3-1 นะครับผมแต่ก็ถือว่าสู้กันได้สนุกนะครับผมเกมเปิดมากนะผมเพราะว่านัดเนี้ยใครยิงได้เสร็จพอตัดไปดูไฮไลท์นะเปิดมาอีกทีเนี่ยไปถึงหน้าประตูอีกฝั่งโยกไปโยกมาตลอดเลยนะครับผมลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆเนี่ยสถิติครึ่งแรกเนี่ยน่าเสียดายนะครับผมมีโอกาสยิงไปถึง 15 ลูกนะครับผมแต่ยิงเข้ากรอบประมาณ 2-3 ลูกเองนะครับผมเป็นประตูไม่ได้ก็จริงๆก็เวอร์ๆเหมือนกันนะครับผมตอนดูอยู่ก็โอ้แต่ก็ จนแล้วจนรอดก็คือว่าเอาตัวรอดชนะผ่านเข้ารอบไปจนได้นะครับผม แล้วก็จับฉลากเข้าไปในรอบ 4 นะครับผมเจอกับทางด้านบอลหมัดนะครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบดีครับอย่างนี้สบายนะครับผมส่วนนอกนั้นเนี่ยรู้สึกว่าแมนซิตี้จะเจอกับนิวคาสเซิลหรือเปล่าแล้วก็ อาร์เซนอลเจอกับทางเวสต์แฮมโอ้โหไปตัดกันเองแล้วนะครับผมทีมใหญ่ๆนะครับผมหรือภูของเราเจอหวานเจี๊ยบแบบนี้นะครับผมจะเป็นยังไงรอเลยนะครับผมน่าจะวันที่ 30 นะครับผม ก็อาทิตย์นี้ก็รอดูในเกมลีกลิเวอร์พูลเจอ กับทางด้านสเปอร์ต่อแล้วกันนะผมในปลายสัปดาห์นี้นะผมมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม